เบื่อไหมครับ เวลาทำงานเจาะต่างๆ บางทีดอกสว่านไม่ครบ ดอกแข็งแรงไม่พอ ไม่มีเครื่องมือที่พร้อมจะจบงาน วันนี้เราขอนำเสนอชุดดอกสว่านที่ประกอบไปด้วยดอกสว่าน JD ดอกเจาะบานพับ เหล็กเจาะนำศูนย์ ที่มาพร้อมกันในชุดเดียว ที่จะทำให้งานของท่านสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพราะมีดอกสว่าน JD ที่ใช้สำหรับงานอลูมิเนียม เหล็ก สแตนเลส ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหา เพราะดอกสว่านชุบไทเทเนียมทำให้มีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องกลัวว่าจะพัง ดอกเจาะบานพับที่มาพร้อมกัน 4 ตัว ขนาด 2 มิลลิเมตร 2.8 มิลลิเมตร 3.5 มิลลิเมตร และ 4.5 มิลลิเมตร ใช้สำหรับงานเจาะบานพับต่างๆ เช่นบานพับประตู เดือยลูกบิด แป้นสลักกร ไม่ต้องวัดก่อนเจาะ แค่ทาบแล้วกดเจาะได้เลย เที่ยงตรง ได้ศูนย์กลาง หมดปัญหา เหล็กเจาะนำศูนย์ สามารถใช้ตอกหรือทิ่มลงบนพื้นผิววัตถุที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นไม้ เหล็ก แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ พลาสติก หนัง ผ้า และคอนกรีต เพื่อกำหนดจุดที่ต้องการที่จะใช้สว่านเจาะ จะได้ไม่มีความคลาดเคลื่อน ใช้ตอกเพื่อนำศูนย์ เพื่อความแม่นยำ ก่อนใช้สว่านเจาะ ผลิตจากเหล็กคุณภาพ ทนต่อแรงกระแทกของค้อน หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ inbox เลยครับ